ครับมีสวยๆอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีอยู่สองตัว แต่ว่าสิเปิดราคาไว้จากตัวบ่าวบอย
ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เปิดโชว์แต่คันพี่น้อง
คันสนใจก็จังโทรมาเนาะ
ผู้ใดมักกะจังโทรมาครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 0625846977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถูกๆไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ อายุกับ เบ้าหยังก็
บ่าวบอยครับ
เบ้าบ่อยอยู่บ้านเซินตัวเนาะ
ครับผมบ้านเซินครับตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับมีสวยๆอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีอยู่สองตัว แต่ว่าสิเปิดราคาไว้จากตัวบ่าวบอย
ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เปิดโชว์แต่คันพี่น้อง
คันสนใจก็จังโทรมาเนาะ
ผู้ใดมักกะจังโทรมาครับ
หญ้าเฮาพอตัดไป
พอตัดแล้วครับ เริ่มตัดได้แล้วครับแพงโกล่าครับ
ผู้ใดกำลังมองหาหญ้า กิโลเท่าใดบ่าวบอย
กิโลละ5 บาทแล้วครับ
แพงโกลากิโลละ5 บาท
ซ้ำเก่าครับผม
เฮาตัดเอาเองหรือว่าให้เพิ่นตัดให้
ผมตัดให้ครับ ตัดให้เลย
ตัดให้เลยเอารถมาใส่เอาเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับคันผู้ใดอยากปลูกหญ้าแพงโกลาก็ โทรศัพท์เปิดโทรศัพท์เนี่ยบ่าวบอย
092ครับ
ครับ
868ครับ
ครับ
3560ครับ
กิ่งกลางมาก่อนให้เราตัดไปถ่าเรือแล่นมาเอารถพี่น้อง
ครับผม
มาเบิ่งควายบ้าน สาวน้อย
ครับผม
ชื่อว่าจั่งใดล่ะ
ซื้อบ่ทันได้ตั้งหรอกครับตัวน่ะ
เราสูงเท่าใดแล้ว
สูง116 17แล้วครับ ลูกสาวเบิ้มจูเนียร์ครับ
เบิ่มจูเนียร์
6 เดือนกว่ากำลัง4-7
มีเอกสารอยู่เด้เนาะ
เดือนครับผมมีเอกสารครับ
มีใบมีหลอด
สีงามครับ ที่ตื่นแน่จากหน่อย
สาวน้อย
สนตะไคร้ไหม
แข้งขา ชัดเจน ห้องคอก็ งามๆพี่น้อง
ครับผม
ราคาเดี๋ยวเปิดไว้เท่าไหร่บ้าง
เปิดไว้72,000 บาทครับ
72,000 บาท
ครับผม
ราคาเกษตรกรคือเก่าล่ะพี่น้อง
งามครับ ต่อรองได้ครับราคาเนี่ย
ต่อรองได้คือเก่า
ไว้มันบ่ทันได้เป็นเสือก
ตัวนี้คันสนใจก็หลังไมค์ว่าซั่น บ่าวบอยว่า เราเป็นลูกของตัวใดตัวนี้
ลูกสาวของเขาดินครับ พญาเขาครับ
เข้าสนามเลยเด้ตัวนี้เนาะ
ครับผม <laughs> ไว้ 9 เดือนกำลังที่ 10 เดือนครับ
ครับ ตัวนี้ก็เปิดเด้อพี่น้อง กันได้ค่ากัน
หาพี่น้องมักมาเมื่อให้พี่น้องเข้ามา
วันที่ 18
เบิ่งชมครับ
อุดรนี่สิไปบ่นี่
กะบ่แน่ครับ คันมีโอกาสก็อยากพาไปหาประสบการณ์อยู่ครับ ยาวครับควายตัวเนี่ย แข้งขาดี เข้าประกวดได้เลย
ครับ คันสนใจก็มาเบิ่งตัวจริง หรือว่ามาโทรศัพท์มาสอบถามราคาเอา เปิดแต่ตัวนี้แหละพี่น้อง ราคา
ครับผม
เปิดไว้เท่าใดก่อสาวน้อย
เปิดไว้ 72,000 บาทครับ ต่อรองได้ครับ
2,000 บาท
ส่งฟรี 100 กิโลครับ
ครับ
ราคานี่ส่งฟรีเลย
เบอร์โทรศัพท์อีกรอบเนี่ยว่าไป
092 ครับ 868 ครับ
ครับ
3560 ครับ
ครับ
บอยชุมแพครับ
สนใจก็กิ้งก้างมาได้พี่น้อง สนใจหญ้าก็โทรมาเบอร์นี่แหละ
ครับผม
ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า
ครับ สวัสดีครับ